5 ต้นไม้มงคล ตระกูลกอไก่ ปลูกแล้วรวย เสริมฮวงจุ้ย เงินทองไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ก็ได้นำ 5 ต้นไม้มงคล ตระกูลกอไก่ ซึ่งตระกูลกอไก่นี้นะคะ หมายความว่าชื่อต้นไม้ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะกอไก่นั่นเองค่ะโดย 5 ต้นไม้มงคลนี้นะคะ หากปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยปรับฮวงจุ้ย เสริมโชคลาภ เสริมสิริมงคล ให้แก่ผู้ที่ปลูกค่ะ จะมีต้นไม้ชนิดไหนบ้างนั้น เราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ 5 ต้นไม้มงคลตระกูลกอไก่ ปลูกแล้วรวย ปลูกแล้วเฮง 1. กระบองเพชร กระบองเพชรนะคะ เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีมากมายหลายชนิด มีรูปร่างแตกต่างกันออกไปตามแต่ละสายพันธุ์ มีทั้งต้นที่เป็นเหลี่ยม รูปทรงกระบอก และรูปทรงกลมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีลำต้นอวบเตี้ยน่ารัก สีเขียว มีขน หรือมีหนามขึ้นรอบๆลำต้น เวลาออกดอกมักออกดอกตุ่มหนามใกล้ๆยอด มีรูปร่างสีสันสวยงาม แปลกตาตามสายพันธุ์นั้นๆค่ะคนไทยโบราณเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นกระบองเพชรไว้ภายในบ้าน จะช่วยให้มีโชคลาภเข้ามาสม่ำเสมอค่ะ และคอยเกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลา ทำให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะกระบองเพชรจะช่วยส่งเสริมทั้งด้านการเงิน การงาน โดยเฉพาะเวลาออกดอกนะคะ และลำต้นสวยงาม แสดงว่าผู้นั้นกำลังจะมีโชคลาภ ได้เงินได้ทองค่ะ อีกทั้งเชื่อว่ากระบองเพชรจะช่วยป้องกันศัตรูหรือคนที่คิดร้าย รวมถึงเคราะห์กรรมต่างๆ และสิ่งอัปมงคลไม่ให้ย่ำกรายเข้ามาในบ้าน แต่อีกความเชื่อหนึ่งสำหรับต้นกระบองเพชรคือไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังโสดหรือยังไม่แต่งงานนะคะ เพราะจะทำให้ไม่สมหวังในความรัก นอกจากนั้นยังเชื่อว่าถ้าเอาต้นกระบองเพชรไปตั้งไว้ข้างๆคอมพิวเตอร์ จะช่วยซึมซับรังสีหน้าจอได้ค่ะวิธีการปลูกนะคะ ตามตำรากล่าวว่าควรปลูกในวันเสาร์ โดยปลูกไว้ทางทิศตะวันตกของบ้าน เวลาปลูกนะคะ ควรปลูกในดินร่วนปนทราย ความชื้นปานกลาง และรดน้ำ 7-10 วันต่อครั้ง เพราะต้นกระบองเพชรไม่ได้ต้องการการรดน้ำบ่อยๆนะคะ 2. กันเกรากันเกราหรือต้นมันปลา เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงประมาณ 10-15 เมตร เปลือกต้นเรียบมีสีน้ำตาล เมื่อต้นแก่จะแตกเป็นร่องลึกตามยาว ออกดอกเป็นช่อสีขาว เมื่อบานเต็มที่จะเป็นสีเหลืองอมแสด มีกลิ่นหอม และออกดอกในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ อีกทั้งยังมีประโยชน์มีสรรพคุณเป็นสมุนไพร และสามารถนำเนื้อไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ เพื่อสร้างบ้านหรืองานแกะสลักต่างๆได้ด้วยค่ะต้นกันเกรานะคะ ถือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง เพราะมีชื่อที่เป็นมงคล เพราะกันเกราหมายถึงการขัดเกลาบุตรหลาน หรือผู้ที่อยู่ภายในปกครองของคนในบ้าน ให้ว่านอนสอนง่าย และช่วยในการป้องกันสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาทำร้ายคนที่อยู่ภายในบ้านได้ อีกทั้งยังเป็นไม้มงคล1ใน9ชนิดอีกด้วยนะคะ คนโบราณเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นกันเกราไว้บริเวณบ้าน จะช่วยคุ้มภัยอันตรายต่างๆ ไม่ให้กล้ำกลายเข้ามาในตัวบ้าน และจะทำให้บริวารลูกหลานว่านอนสอนง่าย ไม่มัวเมากับสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย หากบ้านใดที่ปลูกต้นกันเกราแล้วเจริญเติบโต มีดอกออกผล หอมฟุ้งกระจาย แสดงว่าบุคคลในครอบครัวนั้นจะเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ นำเกียรติยศมาสู่ครอบครัวค่ะวิธีการปลูกตามตำรากล่าวว่า ควรปลูกในวันเสาร์ โดยปลูกไว้ในทางทิศตะวันออกของบ้าน ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการปักชำ 3. โกสน โกสนเป็นพันไม้ยืนต้นประเภทพุ่ม มีอยู่มากมายหลายพันธุ์ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ลำต้นมีสีน้ำตาลปนเทา โกสนนั้นมีความโดดเด่นอยู่ที่ลักษณะของใบ ที่มีหลากหลายทั้งรูปแบบและสีสันสดใสสวยงาม ทั้งสีเขียว สีเหลือง สีส้ม หรือสีแดง จึงนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั้งภายในและภายนอกอาคารโกสนเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล เป็นต้นไม้เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ที่นิยมปลูกกันในพระราชวังและวัดเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นชาวไทยโบราณจึงเชื่อว่าการปลูกต้นโกสนไว้ประจำบ้านนั้น จะช่วยเสริมบุญบารมีให้แก่ผู้ปลูกและผู้ที่อยู่อาศัย สมาชิกทุกคนในบ้านจะเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตทั้งครอบครัวก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขโดยปราศจากความขัดแย้งใดๆ เพราะคำว่าโกศลคล้องกับคำว่ากุศล หมายถึงการสร้างบุญคุณงามความดีค่ะ วิธีการปลูกตามตำรากล่าวว่า ควรปลูกในวันอังคาร โดยปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดปักชำกิ่งและตอนกิ่ง วิธีปลูกสามารถใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะแต่แนะนำให้ใช้ขุยมะพร้าวผสมกับดินและปุ๋ยด้วยนะคะ และเขาชอบแสงแดดอ่อนๆ ไปจนถึงแสงแดดร้อนจัด หรือควรปลูกไว้กลางแจ้ง และสามารถรดน้ำวันเว้นวัน หรือรดน้ำวันละ1ครั้งก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ 4. กัลปพฤกษ์ กัลปพฤกษ์เป็นต้นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สูงได้ประมาณ 5-15 เมตร ลำต้นมีสีเทา เนื้อไม้เป็นสีเหลืองถึงสีน้ำตาล ออกดอกเป็นช่อ สีชมพูปนขาว ส่วนผลมีลักษณะเป็นฝักรูปทรงกระบอกยาวแคบสีน้ำตาล แขวนลงมาจากกิ่ง ต้นกัลปพฤกษ์จัดเป็นไม้มงคลที่มีรูปทรงสวยงาม ให้ดอกสวย ออกดอกดกเต็มต้น มีสีชมพูอ่อน และสีขาว ดูคล้ายกับดอกเชอรี่ และดอกแอปเปิลในต้นเดียวกันค่ะ คนโบราณเชื่อกันว่าต้นกัลปพฤกษ์นี้นะคะ มีอยู่ในแดนสวรรค์ เป็นต้นไม้ของเทพเจ้า เปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึก หากปรารถนาสิ่งใดก็ให้ไปขอเอาจากต้นไม้นี้ค่ะ อีกทั้งต้นกัลปพฤกษ์ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ มีโชคมีชัย โดยเชื่อกันว่า หากบ้านใดปลูกต้นกัลปพฤกษ์ไว้เป็นไม้ประจำบ้านแล้ว โดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นสิริมงคล ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต พบเจอแต่ความสุขสมหวังทุกประการ และช่วยเสริมชะตาให้ผู้อยู่อาศัย คิดทำการสิ่งใดประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ วิธีการปลูกตามตำรากล่าวว่า ควรปลูกในวันเสาร์ โดยปลูกไว้ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน และหากผู้ปลูกเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และเป็นผู้ประกอบคุณงามความดี ก็ยิ่งจะเป็นสิริมงคลมากค่ะ ปัจจุบันนิยมขยายพันธุ์ด้วยการนำเมล็ดมาเพาะเป็นต้นกล้าขึ้นได้ในดินทั่วไป แสงแดดเต็มวันค่ะ 5. กวนอิม ต้นกวนอิมเป็นพันไม้ยืนต้นคล้ายกับสกุลหวาย มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าหวายด่างหรืออ้อลาย ความสูงของลำต้นมีประมาณ 1-3 เซนติเมตร ลำต้นกลมตรงๆเป็นข้อสีเขียว ใบเป็นใบเดี่ยวแตกออกจากส่วนยอดของลำต้น มีกาบใบห่อหุ้มลำต้นสลับกันเป็นชั้นๆ ตามข้อของลำต้น ลักษณะของใบเรียวยาว ปลายใบแหลม ต้นกวนอิมเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล หากใครปลูกไว้ในบ้านเชื่อว่าจะเกื้อหนุนดวงชะตาของผู้ปลูก จะช่วยเสริมให้บ้านมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกิดความร่ำรวย ช่วยส่งเสริมให้คนภายในบ้าน มีโชคลาภด้านเงินทอง เนื่องจากไผ่กวนอิมจะนำเงินทองเข้ามาสู่บ้าน และด้วยความเป็นไม้ที่มีชื่อมงคล ไปพ้องกับชื่อของเจ้าแม่กวนอิม ทำให้ไผ่กวนอิมถูกเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จึงมักถูกนำไปใช้ในการประกอบพิธีการบูชาเทพเจ้าต่างๆด้วยค่ะ วิธีการปลูกตามตำรากล่าวว่าควรปลูกในวันอังคาร โดยปลูกไว้ทางด้านทิศตะวันออกของบ้าน ด้วยวิธีการปักชำยอดหรือส่วนของลำต้น สามารถปลูกไว้ในกระถางหรือในแปลงปลูกได้ตามที่ต้องการ ต้องการแสงแดดจัดหรือแสงร่มรำไร และชอบน้ำมาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน หากท่านใดชอบสะสมต้นไม้หรือต้องการต้นไม้ประดับบ้านสักต้น ต้นไม้เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ คุณผู้ชมมีความสนใจอยากรู้เรื่องไหน สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะคะหากชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ